เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ค่ะ รับสูงสุดถึง สอง เด้งในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นวงเงินเงินสดโอนตรงเข้าบัญชี สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ เริ่มแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้พิการนะคะ ที่เป็นผู้พิการแล้วก็เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการในส่วนของกลุ่มผู้พิการด้วยนะคะ จะได้รับเงินในส่วนของเบี้ยผู้พิการเร็วขึ้นในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ ซึ่งแบ่งออกตามช่วงอายุค่ะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ และในส่วนของการจ่ายเงินเลื่อนจ่ายในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นอกจากนี้ค่ะยังมีข่าวดีนะคะสำหรับผู้พิการท่านไหนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าถือบัตรคนจนในการใช้จ่ายในแต่ละเดือนนี้แหละค่ะ ก็จะได้รับเงินเพิ่มเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีก สองร้อย บาทนะคะ ในส่วนของการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัญชีมอบอำนาจของผู้พิการที่ได้รับเบี้ยยังชีพในแต่ละเดือนนั่นแหละค่ะ จ่ายเงินนะคะ ในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการก็จะไปโอนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากนำวงเงินเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการแล้วก็เบี้ยผู้พิการมารวมกัน ในส่วนของกลุ่มผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ